นี้เราก็จะมาให้พี่เอิญทำผมให้นะฉันเป็นผีบ้าใช่ไหมเนี่ยไอเอิญทำผม
ไม่เป็นค่ะ
<laughs> เอาดีๆนะ
โอเค แต่ว่าเธอต้องอยู่
ยาวพี่
เฮ้ย
นิ่ง
วิน
ตรงนี้อย่าเอาไป มันมาตรงนี้เลย
ๆทำไม
น่าจะเอาไปไหมเนี่ย
อุ้ยน้องหมาน่ารัก
โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
เออรู้
นี่ โอ้ยอันนี้มันยาวเกินไหมอ่ะ ขอตัดก่อนนะนี่ได้แล้ว
พี่เบิร์ด
ก็จะแบบ
ขออย่าขอ
เราจะทำเป็นเปียนะ
โอ๊ย โอ๊ย นั่งไม่ได้อะ
ดูนะ
โอ๊ย นั่งยังไงเนี่ย
เราจะทำเปลี่ยนนะ
เราถักเปียก้างปลาไม่เป็นนะ
คนว่าอะไรครับมีการปลาไม่เป็น
เป็นแบบนี้ก็จะสวย
นี่มันดำอ่ะ ใช้เอฟเฟกต์อะไรเนี่ย น่าสดด้วย ไม่ถังให้มันไปทางนู้นอ่ะ
โอ้รู้แล้วเอ้า
โอ้ยพี่บอย พี่เป็นจะว่าโอ้ย
พี่พลอยค่ะอย่าไปยุ่งผมพี่มิ้นนะคะ
ตาพี่ มิ้นคันอ่ะ ไม่รู้เป็นเหานี่ปะเนี่ย
เป็นไข่เตอะเลย
อย่าพูดทำไมเนี่ย
อย่าพูด
เอ๊ะ
ทุกคนเราจะทำเป็นแบบนี้นะ
ไข่เยอะ
อุ้ยโทษ
ไม่เจ็บหรอกฉันนอนเนี่ย ว้าย
เอ้ยยางอ่ะ
ยางไม่ต้องพี่วิ่งไปเอามาเดี๋ยวหนูจับมาให้
ยางอยู่ไหน ยางอยู่ไหน
พลอยไปขอยางไม่ยอมมาด้วย ว้าย
พลอยไปเอายางมาอยู่ในบ้านนะ
โอ้ย
พลอยไปเอายาง
ไปหากระป๋องยางมาเร็วๆหน้าฉันเหมือนไข่หนู
เร็วๆพลอยสาดีทำเปีย เดี๋ยวมาหวีเดี๋ยวให้มาหวีผมพี่มิ้นใหม่
เร็วๆไหมเดี๋ยวพี่มินให้หวีทั้งหัวเลยเอา เร็ว งั้นพี่ก็ปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวหนูจับตรงนี้มาให้แล้วพี่ไปหายาง
ปล่อยก่อนมิ้นปล่อย เอาจับ
นี่ฉันหัวโล้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะทุกคน
จะล็อกทำไมวะเนี่ย
อยากร้องอ่ะ เป็นไรเป็นไรหนู โอ้ย ไม่ชอบเล่นอย่างเงี้ยเนี่ย แบบนี้นะทุกคน เหมือนฉันไปโกนมันลงมาข้างหนึ่งนะ
แดด
แกะสตอไว้ก่อนตอนที่ทำ
อ๋อหนูนั่งยังไงเนี่ย
ตอนที่เอายางมาเสร็จแล้วนะ โอเคนี่คือตอนที่ยางมาแล้วนะอะไรปล่อยอ่ะปล่อยฉันจับกล้องเหมือนเดิมก็ได้อุ้ย
พลอยเอาหวีมาก่อนค่ะ
ให้หวีพี่เขาก่อน ไม่ต้องรวบผมใหม่นะตรงนี้
รู้แล้วพี่รู้แล้ว
ตอนต่อไปหนูทำให้พี่แล้วพี่ถือกล้องไว้
เอาไปใส่
แป๊บนึงนะขอดูก่อน หน้าดำ
ข้าง
เดี๋ยวรอตอนที่มาเสร็จแล้วนะจ๊ะ ช่วงนี้มาแล้วครับ จะไปนั่งอะไรค่ะถึงอ่ะ ดูตัวเธอก่อนไหม ดูเปียค่ะฉันมาก
งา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 
ไม่
ดูดูดูดีดี ชาชาชา
ฝนเริ่มหาย
ยกยังไง
โอเคเสร็จแล้ว
ก็เสร็จแล้วนะคะก็มัด
มัดยางนะคะนี่คือกระป๋องยาง
หายไปมา
คือนี่กระป๋องยางของเรานะ
นี่ดูเปียให้ดูเปีย
จะมี ให้ดูเปียฉันโอ้ย โอ้ยโอ้ยทำไมทำแบบนี้
มาดู สวย
อีไม่ใหญ่มา เอายางไปเก็บสิ